โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tiwwy Channel นะครับก็คลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาทำการแจกรหัสเน็ตฟรีนะครับค่าย truemove นะครับเป็นจำนวนเจ็ดตัวด้วยกันนะครับวันนี้ ครับผม คำแนะนำก่อนการสมัครนะครับก็ไม่ควรที่จะมีเงินไว้ในซิมสักบาทนะครับหรือมีเงินไว้ในซิมศูนย์บาทนั่นเองเพื่อป้องกันการหักเงินนะครับผม ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ขอกำลังใจนะครับจากเพื่อนๆนะครับคนละหนึ่งไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองนะครับ โอเคครับถ้าเกิดเพื่อนพร้อมแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยนะครับ โอเคครับรหัสตัวแรกนี้นะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับกด ดอกจัน แปดเจ็ดแปดดอกจันสองสี่เหลี่ยมโทรออกนะครับรหัสนี้นะครับก็จะเป็นเน็ตอยู่ที่จำนวนสองกิกนะครับระยะเวลาการใช้ก็หนึ่งวันนะครับผมก็ ลองไปสมัครกันดูได้นะครับผม โอเคครับถัดไปนะครับเป็นตัวที่สองนะครับผม ก็ให้เพื่อนๆนะครับกดดอกจัน แปดเจ็ดแปดดอกจันหนึ่งดอกจันหนึ่งสี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ รหัสนี้นะครับก็จะเป็นเน็ตอยู่ที่จำนวนหนึ่งกิกนะครับระยะเวลาการใช้ก็หนึ่งวันนะครับผม ก็ลองไปสมัครกันดูได้นะครับผม โอเคครับถัดไปนะครับตัวที่สามนะครับผมก็ให้เพื่อนๆนะครับกดดอกจันเก้าสามห้าดอกจัน เก้าแปดสี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ รหัสนี้นะครับก็จะเป็นเน็ตอยู่ที่จำนวนสองกิกนะครับระยะเวลาการใช้ก็สามสิบวันเลยนะครับผม ไปลองสมัครกันดูได้นะครับไม่เสียค่าบริการอย่างแน่นอนนะครับผมถัดไปนะครับเป็นตัวที่สี่นะครับผม ก็ให้เพื่อนนะครับกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันห้าห้าสี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ รหัสนี้นะครับก็จะเป็นเน็ตอยู่ที่จำนวนห้ากิกนะครับระยะเวลาการใช้ก็ห้าวันเลยนะครับผมก็ลองไปสมัครกันดูได้นะครับผม โอเคครับถัดไปนะครับเป็นตัวที่ห้านะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับกดดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจัน ห้าห้าสี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ รหัสนี้นะครับก็จะเป็นเน็ตอยู่ที่จำนวน หนึ่งกิกนะครับระยะเวลาการใช้ก็หนึ่งวันนะครับผมก็ลองไปสมัครกันดูได้นะครับผม ถัดไปนะครับเป็นตัวที่หกนะครับผมก็ให้เพื่อนๆนะครับกด ดอกจันแปดห้าศูนย์ดอกจัน หนึ่งสี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ รหัสนี้นะครับก็จะเป็นเน็ตอยู่ที่จำนวนสี่กิกนะครับระยะเวลาการใช้ก็สี่วันเลยนะครับผม โอเคลองไปสมัครกันดูได้นะครับผม ถัดไปนะครับเป็นตัวที่เจ็ดนะครับผมตัวสุดท้ายนะครับผมก็ให้เพื่อนๆนะครับกดดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าเก้าสี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ รหัสนี้นะครับก็จะเป็นเน็ตอยู่ที่จำนวนสองกิกนะครับระยะเวลาการใช้ก็สามสิบวันเลยนะครับผม ก็ลองไปสมัครกันดูได้นะครับผม โอเคครับก็หมดไปแล้วนะครับเน็ตที่ผมเอามาแจกในวันนี้นะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับลองสมัครให้ครบทุกตัวก่อนนะครับผมเผื่อจะมีสักตัวนะครับที่สามารถใช้งานได้นะครับผม ก็คลิปวิดีโอนี้ไม่มีอะไรมากนะครับแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ